พูดเลย
ทำไมไม่จะมาหลับองค์ตาบ่ได้
ใครนะ
บ่ได้ไม่ได้มาหลับองค์เท่าบ่ได้
ถึงไม่จอยไม่จอยไปไหนอะดอก
ไม่ยอมไปดูหลังกันดีแน่ ไม่ยอมไปดูหลังแมวเลย
ไม่จอยจริงน้องแล้ว
ช่วยจะได้ลาย
ไม่จอยใจลายใจลายมั้งไหมหรอก
ใจมาได้
นั่นทำมุนถล่มมันปกติทำได้ไหม ทำมุนถึงถล่มปกติได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ มันน้องมุนน่ะมุนถึงลอม
ได้เราขึ้นเองได้
โอเคยกขึ้นเองไม่ลองนะถ้าไม่ลองปกติถ้าลองปกติทำได้ไหม
ไม่เจ็บปวดปวดเหมือนชาได้ไหม
อะไรนะ
ได้ไหม
ไม่ปวดซ้อนกับท้ายเลยเป่าเองไงแต่ว่าลมกระเป๋าเองเลย
ผมไม่โทษ
พอไม่โตกปือแล้วลูกรอน้องรู้ว่าน้องเจ็บตรงไหนเบิด
เจ็บตรงนี้ตรงนี้เลย
เป่าเองมั้งเลย
เอาเองไม่ได้
อ้าวใส่แมสไป
ใช่ไม่ได้บนแมสที่